อันนี้ก็จะเป็นของลุงส่งรัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นจังได ส่วนสิฮอดรัฐบาลไทยอีก ลืมกันคักไปพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีใครลืมของใครมั่งแล้วก็ได้ไปดูของใครมั่งเนาะเจ็ดเซียนดังลงให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลงตั้งแต่ หลายมือแล้ว รัฐบาลไทยสรุปให้ทั้งสูตรตัดสูตรเต็มไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ของเซียนเซียนกันลงไปมั่งแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ เหลืออยู่บ่หลายเซียนพ่อแม่พี่น้อง ในมือนี้ก็เลยจะมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องอย่างของลุงส่ง ของลุงส่งเข้าไปเต็มๆ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่บ่ได้เข้าตัวหนึ่งตัวจอยลุงส่งเน้นให้แค่สองเจ็ดกับ เก้าเจ็ด ออกเก้าแปดเกือบแตกบนล่างพุ่นเด้นี่พ่อแม่พี่น้องของลุงส่งเกือบแตกบนล่าง มื้อนี้มาติดตามชมผู้ใดเป็นแฟนคลับของลุงส่ง อ่ะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งที่ให้ตัวเลข แนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาของเพื่อนไปไว้ใส่ละบัดนี้คุณมาดามค่ะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอ เตรียมตัวแคปหน้าจอ ลุงส่งให้มาในงวดวันที่หนึ่งคือวันนี้เนาะค่ะเนาะ เอาเป็นยังคือไปเขียนโอ้ <laughs> มาดามว่ามันจะควางเขียนผิด ว่ามันเขียนผิดพ่อแม่พี่น้องอ่ะบ่ผิดเด้อค่ะเด้อวันนี้วันที่หนึ่งเดือนหกแล้วค่ะเนาะ ว่าเมื่อนี้สิเข้าสิปังบ่ผู้ใดสิตามของลุงทรงหยับมาแล้วก็แคปหน้าจอหรือเขียนพ่อแม่พี่น้องอ่ะสมุดปากกามาบาด สมุดปากกาเตรียมพร้อมหรือยังคะไปต่อขันเตรียมแล้วของลุงส่งให้มาวันนี้รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่ง คือวันนี้เนาะค่ะเนาะ เลขเด่น มีศูนย์มีเก้ามีแปดเลขวิ่งมีสามกับศูนย์ จับคู่ เอาคือบอกไปใส่ตัวเด่นเนาะลุงส่งเนาะ จับคู่ อันนี้เป็นเลขเด่นนะสัน จับคู่ก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก บ่มีโอ้ศูนย์เก่าเพิ่นบ่เอาเนาะเพราะว่ามันมาแล้วคันแม่นเนาะอ่ะมากันได้เอาอันนั้นพ่อแม่พี่น้องสามตัวสามหางห้าสามศูนย์ เก้าสามแปด หนึ่ง ศูนย์หกสองตัวเน้นไปสี่หาง เน้นไปที่ สามศูนย์ ศูนย์สอง สามแปด แล้วก็ศูนย์หกเด้อค่ะ สามตัวเน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ กราบขอบคุญขอบคุณลุงส่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆงวดก่อนก็บ่หลุดเที่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเข้าอยู่เนาะ แต่งวดก่อนหน้านั้นหลุดเนาะ แล้วก็เข้าหกสามอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง สามหกตรงๆอยู่เด้ของลุงส่ง เอาให้เบิ่งประวัติอยู่นิดนึงไปต่อบาทนี่เพราะว่าของลุงทรงถือว่าเดินดีแคปหน้าจอแล้วไปต่อกราบขอบคุณขอบคุณลุงทรงอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะไปต่อเป็นของ เซียนชนะเป็นจังใดผู้ใด เป็นแฟนคลับเซียนชนะ เอามาลงให้มื้อนี้คือสิถือใจดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของเซียนชนะเลขเด่นเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง แปดมาบนโอแปดมาล่าง ศูนย์มาบนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาจับตามอง เพิ่นคือให้น้อยๆแข็งๆแน่นๆเน้นๆนึงเด้อล่ะ เด่นเจ็ดกับแปด สองตัวสี่หางเพราะว่าโดนแล้วสงสัยสิลืมกันแล้วไผก็ได้เนาะ สองตัวสี่หาง เจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสามแปดสี่ เน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีแค่สี่หางสามตัวกับบ่ได้เนาะสามตัวกับบ่มีสองตัวกับบ่มีอะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเฮา ว่าเป็นของผู้ใดเนาะ เอา เป็นของผู้ใดไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนชนะเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆโอ้ยไปตำกล้องพ่อแม่พี่น้องเลย ต่อไปเป็นของปูศูนย์เจ็ดสายตัดมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันช่องล็อกกิ๊กเพิ่นมือใหม่เนาะ เพิ่นว่าอันมาดามว่าซั่น ถามแหน่ค่ะว่าซั่นขอความคิดเห็นแหน่อันที่เพิ่นขีดกากบาทนี่มันแม่นหยังว่าซั่นขีดเส้นสีแดงไว้นี่ซั่น มาดามเลยบอกว่านี่เพิ่นตัดออกเพิ่นบ่เอาเด้อซั่นดอกเพิ่นตัดสายตัด แต่ว่าแล้วแต่ผู้สิเอาซั่นดอกแต่ว่าตัดตัวใดออกตัวนั้นพ่อแม่พี่น้อง ตัดหกศูนย์ออกหกศูนย์เด้อค่ะ ตัดสองเจ็ดก็ออกสองเจ็ดเด้อของปู่ศูนย์เจ็ดเข้าไปแล้ว สองงวดติดติดกับผ่านมาแล้วพ่อแม่พี่น้องของปู่ศูนย์เจ็ดมื้อนี้มาเบิ่ง สามงวดติดบ่แม่นสองงวดสามงวดติดติด ตัดตัวใดออกตัวนั้นมื้อนี้เฮาบ่ต้องเอาดอกตัวอื่นเอาตัวตัดอย่างเดียวพอเพราะว่าเบิ่งแล้วตัดแค่สองหางแหม พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วตัดแค่สองหางเอาแค่สองหางนี่ก็พอเฮาสองแปดกับสองกับสามเก้าเนาะ ซุมอื่นบ่ต้องเอาดอกตัดตัวใดออกตัวนั้น หกคู่แปดคู่นี่เฮาบ่ต้องเอาดอกเฮาเอาแค่สองคู่นี่ก็พอพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอากันสิตัดแล้วออกคือคือเก่าบ่เนาะมื้อนี้เอาว่ากันไป ชอบคู่ใดจัดคู่นั้นพ่อแม่พี่น้องค่ะปูศูนย์เจ็ดให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อนี้อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ด วิ่งบนล่างศูนย์กับเก้า สองตัว แปดหาง สองตัวแปดหางก็จะมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้า แปดหางพนะเก้าหางขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สองตัวเน้นไปแค่สองหางเน้นไปสองเก้าสี่เก้าเด้อค่ะ ตัดทิมสองหางพ่อแม่พี่น้อง ตัดทิมสองหางเหลือจากนั้นเอาเมดค่ะเอาเมด จากนั้นเอาเมดพ่อแม่พี่น้องตัดทิ้งคือสองแปดกับสามเก้า แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ ศูนย์เจ็ด แล้วไปต่อเป็นของใครของปู่หนาตึบผู้นี้ เบิ่งตัวเด่นเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเก้าน่าจะมาบ่ศูนย์กับเก้าเนาะงามงามงามพ่อแม่พี่น้องงาม อ่ะต่อไปเป็นของเจตาผ้ารวยคนสวยในตำบล เจตาพารวย รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหลุดกระจุย มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่เจตาพารวยให้มาวันนี้ รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งวันนี้เนาะค่ะเนาะสี่โมงมื้อนี้สี่โมงแลงเฮาก็ได้รู้กันว่าของไผไปของไผอยู่ ไผสิได้เที่ยวทั่วไทย วิ่งบนนะคะบนคือบนล่างคือล่างนะคะบนวิ่งสองเม็ดเดียว สองตัวสี่หางสองหนึ่งสองศูนย์มาตรงกันกับ ของไผฮะสองศูนย์ของลุงทรงบอกฮะ สองหนึ่งสองศูนย์แล้วก็เก้าสามเก้าสองอ้าวเก้าสามมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาม <coughs> โอ้ขอโทษขออภัย สามตัวสามหาง สอง เก้าสาม สองเก้าสองสองสองศูนย์ ล่างค่ะล่าง ล่างจะเป็นวิ่งหนึ่งเม็ดเดียวสองตัวสามหางหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งสอง เอา หนึ่งสองนี่มีทั้งบนทั้งล่างคือสิมักคักเนาะนี่เนาะเน้นพร้อมพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นอะว่ากันไปชอบอันใดไปอันนั้นแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร บนเพิ่นก็ เน้น สองหนึ่งล่างเพิ่นก็เน้นหนึ่งสองแล้วก็เก้าสอง หนึ่งสามพ่อแม่พี่น้องคะเอาไปต่อเป็นของ ลับน้ำโสมเนาะ เลขลับน้ำโสมเพิ่งให้มาครั้งแรกครั้งนี้ครั้งแรก ว่าสิเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางช่องเจตาพารวย ผู้ใดเป็นแฟนคลับเจตาพารวยสิรู้กันดีเนาะของเพิ่นเดินดีของเพิ่นใช้ได้ เพิ่นเลยส่งมาให้เป็นแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเอาผู้ใดสิตามของ เลขลับน้ำโสมให้มาวิ่ง บน สองเม็ดเดียว สองตัวหกหางสองสามสองสี่สองห้าสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้า สามตัวก็จะมีสองสี่หก สี่สองห้า สองสี่เจ็ดเน้นไปที่สองตัวเน้นไปที่สามสอง สองสี่ สี่เจ็ดเด้อค่ะเด้อ สามตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สองสี่หกสองห้าเออสี่ห้าสอง ล่างเด้อค่ะล่างบาดนี้ล่างเพิ่นแยกให้แล้วเนาะล่างวิ่งสี่เม็ดเดียวสองตัวสามหางสี่หนึ่ง สี่สองสี่เจ็ด เน้นไปที่ สี่หนึ่งสี่สองพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับน้ำโสมกันวันนี้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจตา ที่ให้แนวทางมาว่างทั้งสองเนาะที่แบ่งปันมาให้ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขให้ได้ไป รัฐบาลไทยสู่ผู้สู่คนซื้อตัวใดออกตัวนั้นเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ